สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับทีมงานเด็กน้อยนะครับนี่ พาพี่น้องไปไต่ แมงจีซอนครับมื้อนี้ไปไต่จีซอน แม่นเมื่อครับลูกเด็กเล็กแดง ลอยจีซอนครับเครื่องเสียงพร้อมครับ นี่ครับเครื่องเสียง เห็นไหมครับเนาะ นี่ครับ
นี่ครับ
ไปไต่อยู่พุ่นแล้วครับมองกันเราใกล้ๆน้ำหมดแล้วครับมันจังสิมี
มันมักหนาวด้วยครับ
ไปครับพี่น้องไป ไต่จีซอนครับมื้อนี้ไต่จีซอนเป็นลอยจีซอนครับไปต่อแมงจีซอน
แล้วก็
ไปครับไปขึ้นมาแล้วติดไป
ไปเลย
น้ำพร้อมรถพร้อมครับ ลุยเลยพี่น้องลุยเลยไปต้องการครับยามค่ำคืนครับออกล่ายามค่ำคืนออกล่าแมงจีซอนยามค่ำคืน เตรียมรถอาญาครับคุณนะ ทีมงานนะครับนี่ทีมงาน
พ่อมันยังว่าอิ่มเขาเนอะมันจะไปกินอีกอยู่
สอยกินเกี้ยงครับ
อันนี้เลย
น้ำพร้อม ได้วันหนึ่งก็ได้อยู่หน่อยๆครับวันหนึ่ง ครับ
น่ะ จะดาวสองดวงดวง ป้า ดาวดาวหลาย ดาวหลายดวงเลย ป้าจะดาวดาว นอน นอนตอน 5 6 7 8 9 10โอ้ยวันนั้น
ครับพี่น้องใกล้ฮอดแล้วครับใกล้ฮอดแล้ว
จับตอนอ่าน5อัน
เอานี่เลยเนาะเอานี่เลยเนาะ
มีมงเนี่ยมันต้องมีไฟใต้น้ำบ้านนี้ไหมนี่ล่ะ พ่อซ้ำเอามันนำปะ
ครับพี่น้องฮอดแล้วครับเนี่ย บรรยากาศวันนี้ครับบ้านราชไตอีสาน ม่านล่อแมงจีซอนครับวันนี้ ครับพี่น้องอันนี้เป็นลำโพง เปิดนะครับเปิดมันมาอันนี้เป็น เริ่มกำลังสิมาแล้วครับกำลังสิมาแล้ว จับกันเรื่อยๆครับช่วงนี้
ขึ้นไปหน่อย
เปิดเสียงมันก็มาเรื่อยๆนะครับเนาะใช้โทรศัพท์เปิดบลูทูธ ล่อมาต่อ จีซอนมานี่พี่น้อง เอาไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยครับ
น้ำ
นี่ครับพี่น้องเอาละเอาโอ้นั่นนั่นนั่นอะไรวะสองตัว สองตัวครับพี่น้องสองตัว โอ้ครับเริ่ม มื่อนี้มันมาเมื่อไหร่สงสัยมันบ่ฮ้อนนะครับลำโพงเปิดบลูทูธเลย หาอยู่ให้กินบ่ยาก จะได้ตัดเสียงอันนี้ออกด้วยครับเพราะว่ามันดังงี้แฮงตัดเสียงไม่คิดซ้อนออก
เฮ้ยเดี๋ยวไปสับมัน
เปิดรอนะครับเนาะ อันนั้นมันก็ไถให้ทางด้านหมดแล้วแล้วก็คงมาอีกครับบัดนี้
แค่นี้ได้อยู่เด้
รอไปเรื่อยแล้วก็คงมาอีกพี่น้อง เห็นไฟก็มาตอมเนาะ กระเทียม นะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ แล้วก็คงมาอีกครับ คุณน่ะเมียบใส่กับนี้เพราะว่าใต้น้ำถนน
วัน
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ แล้วก็คงมาครับพี่น้องจังหน่อย เดี๋ยวก็ได้คุบอีก
ตักแต่ มึงน้าเลยวะ
ครับเดี๋ยวก็ได้มา มันมาหลายทีเดียวอันนั้นน่ะมาแล้วมาแล้วนั่นน่ะ ไอ้ตัวโอ้
ตัวเดียว
ย สองตัวเลยสองตัวเลย
กัดกู กัดกู
สองตัวเลยเฮา